เดือดระอุชาวเน็ตถล่มเมนต์ใต้ภาพตงตง หลังมีข่าวเลิกเบส กลายเป็นข่าวที่หลายๆคนให้ความสนใจ กับกรณีข่าวลือการเลิกลากันของตงตงกฤษกรและเบสรักวนี หลังล่าสุดสาวเบสได้ unfollow IG ตงตง และมีการแคปชั่นบอกว่า โสดมากจีบได้จนทำให้หลายคนเกิดคำถามในใจแห่ไปคอมเมนต์ถาม ใต้ภาพในอินสตาแกรมของตงตงกันเป็นจำนวนมากและดุเดือดสุดๆ ตัวอย่างเช่น ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะเป็นไปตามผู้ไม่ปรารถนาดีต้องการ สงสารผู้หญิงทุ่มเททุกอย่างขอให้เป็นข่าวลือนะคะ ตงตงอย่าทิ้งเบสไปไหนนะ จับมือกันไว้ เบสรักตงตงมากนะ สงสารเบส ตงตงทำงานก่อนนะลูกมีเงินแล้วค่อยหาแฟนน่ารักน่ารัก แต่งตัวเรียบๆแต่ต้องเอาคนนอกวงการน่ะ จะได้ไม่มีคนจับตามอง อะไรที่ผิดพลาดไปแล้วก็ลืมๆอย่าไปคิดมาก ยังมีคนให้กำลังใจอีกเยอะสู้ๆ รอคำตอบจากน้องตงตงนะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองรักน้องทั้งสองคนเลย เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมาก ไม่อยากให้เป็นเรื่องจริงเลย รักแค่ไหนไม่สำคัญ อภัยให้กันสำคัญที่สุด ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นจะเป็นเรื่องจริงหรือแค่ข่าวลือ รอฟังจากปากของทั้งตงตงกฤษกรและเบสรักวนีอีกครั้ง